หลายเด้พี่น้องนี่ หญ้าหางม้าหรืออิหยังนี่แหละเนาะ ข้อยก็ลืมชื่อ ข้อยก็ศึกษามึงอยู่ดอกพี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้าเก็บไปกินกันเนาะ ข้อยก็สิลอง มันก็ศึกษามาเป็นปี 2 ปีแล้วเด้ ข้อยยังบ่กล้าเก็บพี่น้อง แต่มื้อนี้ข้อยมาบ้านพ่อลุง ข้อยก็เลยสิเก็บไปกินลองเบิ่งจ้ะ ซุมนี้มันใหญ่นี่ ใหญ่แล้วพี่น้องจ้ะนี่ เอิ้นบ่คือกันดอก แต่คนสิเอิ้น เขาเอิ้นหญ้าหางม้าล่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าหญ้าหางม้า หางม้า ข้อยเลยเอิ้นนำเพิ่น เพิ่นก็มีชื่อของเพิ่นอยู่ดอกว่า เขาก็ เดี๋ยวสินี่ลงให้เบิ่งดอกจ้ะ ออกอยู่เดิ่นบ้านเรา สวนงาม งามเนาะ งามจนบ่อยากกินพุ้นล่ะพี่น้องนี่ นะ ใช่พี่น้อง เพิ่นว่าปีกายแฮ่งออกหลายว่าซั่น ว่าบ่รู้ว่ากินเป็นแล้วว่าบ่รู้ว่ากินได้ <laughs> ปีกายออกหลายๆ ซั่น ปีกายมาอยู่หั่น บ่ได้มายามนี้เนาะ บ้านเราอยู่ไกลเด้ ให้เบิ่งคักๆ พี่น้องจ้ะ เอาก็เว้าอีกเนาะ ครั้งแรกเด้พี่น้องที่เก็บหญ้าอันนี้ ต้นอันนี้ เขาเจ้าคือว่าแซ่บคักแท้ แซ่บอีหลีอีหลอ <laughs> ซั่น ก็สิลองเอาไปกินลองเบิ่งล่ะพี่น้องจ้ะ นี่นะ เพิ่นมาออกอยู่หน้าบ้านอันพ่อลุง เพิ่นมาออกอยู่อัน เก็บเอาจักหน่อยกัน แต่ข้อยก็บ่เคยกินดอก เห็นแต่เขาเจ้ากิน ข้อยก็เบิ่งอยู่ในหนังสืออยู่พี่น้อง เพิ่นว่ากินได้ละ เพิ่นว่าแต่สิมาออก อัน ศึกษาในหนังสืออยู่ หัวแต่สิเห็น หัวแต่สิเห็นเพิ่นออกเนี่ยพี่น้อง เก็บเอาไปกินลองเบิ่ง นี่ อยู่หน้าบ้านพ่อลุงแหม <laughs> ตั้งอยากหัวให้ เนาะ เพิ่นเอิ้นหญ้าอิหยังก็หญ้าหางม้าบ่หรือหญ้าอิหยังเนี่ยเขาก็ลืมเนาะ เห็นเขาเจ้าเก็บไปกินกันอยู่ พอศึกษามันก็ว่ากินได้ว่าซั่นก็เลยลองเบิ่ง ก็สิลองไปกินลองเบิ่งพี่น้องจ๋า <laughs> หญ้ามีประโยชน์เด้นี่เพิ่นว่านะ ฮัลโหล
Danke.
แม่เฒ่าแล้วว่า เจ้าเคยกินบ่เจ้าเคยเก็บว่าซั่น พากันมาเล่นบ้านพ่อลุง ติดหนทางพร้อมเด้พี่น้อง หลายโพดต้นน้อยเนาะ ลองมึงเอาไปผัดกินลองมึงพี่น้องนี่ ลองมีหลายเติบนี่ พี่น้องจ๋า เก็บเอาผักอันนี้จังน้อยกันพี่น้องนี่ มื้อนี้พาเลาะหาผักหาเห็ด ได้ผักหยังก็เก็บเด้พี่น้องจ๋า งามงามแม่ งามโซมีทาง งามคักงามแน่ นี่หลายโพด บ่ได้เก็บไปตะพึดตะพืดได้พี่น้องกินได้ได้จังเก็บ <laughs> ถ้าบ่มั่นใจจะเก็บนำเด้อจ้ะ อันนี้ ศึกษาก่อนเก็บก่อนกินจ้ะ หญ้าเอ็นยืดตัวเมียพี่น้องจ้ะ เก็บเอาจักหน่อยก่อน งามงามแม่นเบิดนี่ เคยถ่ายลงหลายคลิปแล้วล่ะพี่น้องก็เห็นงามมาเก็บเอาเนาะ เป็นยาอีก อย่างหนึ่งสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งพี่น้องจ้ะ ตัวเมีย เคยถ่ายลงคลิปหลายคลิปแล้วนี่ มีให้งามคักนี่ ปานใบอันเอียงก็ ใบอัน ผักกันจองบ้านเฮาเนาะ นะพี่น้องถ่ายสุเบิ่ง เสียงอีหยังตีด ผักกันจองบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ขึ้นหลายคัก ตัวเมียเด้นี่พี่น้อง หลายหลาย แม่นเบิดแล้วพุ้นนะ เพิ่นงามคักเนาะพุ้นนะ นี่อันเดียวพี่น้อง ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ งามคักพุ้น ต้นงามๆ เพิ่นอยู่ใกล้ฮ่องห้วยฮ่องน้ำพี่น้อง เพิ่นก็เลยงามเนาะ นี่พุ้นนะ เนาะ ต้นเพิ่นนะ มือไปซูนดับอีก โอ้ยเนาะ อยู่ในป่าสิเพิ่นงามไหมพี่น้อง มันก็ยอดแดงๆ อวบๆ ข้างป่านี่มีแต่ยอดอันเดียวตัวนี้ หาเก็บผักป่าออกหลายแล้วพี่น้อง ผักอันนั้นผักอันนี้ มีแต่ยอดงามๆ เห็นบ่พี่น้อง เอามือจกเข้าไปในพุ้น เป็นยอดงามๆ ได้หลายเติบป่านี่ <laughs> ป่าละกำ ยอดหนึ่ง ยอดมุกดีเลย นะยอดมุกๆคือจังยอดถั่วบ้านเฮาเนาะพี่น้องคือแม่นเนาะ คือยอดถั่วนี่เนาะ เคี่ยตายเพิ่นนะ เคี่ยตายเพิ่นเด้อนะ ยอดเพิ่น มันแต่สิขึ้นนี่ เพิ่นหมุนเข้าไปในป่าพุ่น ป่านี่ก็ได้หลายยอดเติบพี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้องไปพุ่นน่ะมีแต่ป่าผักกวางตุ้งเด้พุ่นน่ะเหลืองๆแม่นเบิดพุ่นน่ะพี่น้องจ้ะ เขาก็ไปหาเก็บนำ <laughs> ทางรถไฟไกลๆพุ่นแต่ข้อยบ่กล้าไปเก็บใกล้สวนเขาเจ้าหลายคักอีหลีเด้ ให้สู่เบิ่งจ้ะพี่น้อง คันมาทางบ้านบ่ลุงบ่อึดแต่ผักบ่งเก็บนะ พี่น้องจ๋าเขาก็มาเลาะทางนี้ เขาบ่ข้ามไป มาทางนี้พี่น้องจ๋า บ่อึดแต่ผักเก็บมาทางนี้พุ่นน่ะป่าผักกวางตุ้งเหลืองเอิมเซิมอยู่ของเจ้าพุ่นเนาะ ได้แต่อ่อนซ้อนทำบ่กล้าเก็บพี่น้องจ๋าเฮาหาเก็บผักป่า บ่อยากไปใกล้ของเขาเจ้า <laughs> ว่าไปเก็บผักอยู่หน้าบ้านเพิ่นอยู่หน้าบ้านนั่นพ่อลุงโอ้ยมาเก็บงุ้มๆหยังอยู่นี่พุ่นน่ะไปป่าพุ่นบ่อยากว่าซั่นลุยป่าซะตัวบาดที่นี่ พุ่น งามพี่น้องจ๋า ถ่ายวิวสู่เบิ่งจ้ะพุ่น ป่าหนองนอกหนองน้ำแถวนี้ล่ะพี่น้องพุ่นห้วยใหญ่ๆพุ่นพุ่นป่าผักกวางตุ้งเขาเจ้าเป็นป่าอึ้งตึงอยู่ ไปพี่น้องลุยนำกัน ถ่ายเบิ่งอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นป่าผักเขาเจ้าเหลืองๆพุ่นแม่นเบิดถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องจ้ะ ว่าหันมันเก็บอันเว้ายังบ่แล้วเนาะว่างเก็บอยู่หน้าบ้านผักหางหมอกหางมาผักอีหยังหลายอย่างของ อยู่หน้าบ้านเพิ่น ก็เลยออกมาทางนี้ บ่ข้ามไปฝั่งนั้นพี่น้องเก็บฝั่งนี้จ้ะ งั้นลบลงซะ เก็บ ตื่มกันอีกก่อน งามงามพี่น้อง ยอดฮอปเวอร์ ตำลึงฝรั่ง มื้อนี้มาไกลเด้พี่น้อง มาบ้านพวกพ่อลุง ได้โอกาส เข้าป่าคือเก่าหั่นล่ะ ว่าทางบ้านเพิ่นนี่ ผักมันหลายแหมพี่น้อง บ้านเขาเจ้าติดห้วยติดฮ่องนี่เนาะ ผักหลายหลายพี่น้องจ้า แต่ยอดงามๆ นะ อุ๊บ ยื้อเอา น้ำ ปลาเก็บเก็บ ไปลวกกิน นึ่งกิน แล้วแต่มักเนาะ แต่ยอดงามๆ นี่ เพิ่นขึ้นสูงแล้วก็แล้วเนาะ ซุมนั้นพากันนั่งซิดเบ็ดซิดปลา งามๆ พี่น้องจ้ะ งามงามงาม ตำลึงป่า แต่ยอดอ่อนสิแล้วเนี่ย ผักหยังกินได้ก็เก็บแล้วพี่น้อง มาไกลๆ จั่งซี้ มันบ่อึดแต่แนวเก็บเด้ มาพี้ มาทางบ้านพ่อลุงพี้ ตะกี้เก็บแต่ทางบ้านเจ้าของทางนั่น มาทางนี้บ่อึดแต่ผักเก็บหลายคัก ถ่ายทางพี้สู่เบิ่งพี่น้องจ้า พุ้น แต่แม่น้ำพุ้นนะ ซุมนั้นเขาเจ้าสิตกปลา นั่งดอนนี่ ดอกมุกมุก มุกพี่น้อง มีแต่ยอดมุกมุก นี่จะออกทั้งนั้นเลย เด้อพี่น้องเก็บผักตำนินนำกัน ตำนินตำลึง ยอดฮอบหั่นล่ะพี่น้อง หกเด้ พุ่นน่ะเข้าไปข้างในพุ่นน่ะ โอ้ยบ่หมุนดอก หาเบิ่งหม้องใหม่เนาะ หม้องใหม่ มันก็สิขึ้นเกี่ยวนำป่านี่เด้ พุ่นน่ะตะเปาะตะแปะเนาะ ตะสิขึ้นนี่หั่น เกี่ยวขึ้นนำอันนี้นี่พี่น้องเนาะ หมุนเข้าไปทางนี้หั่น เก็บผักตำลึง แต่ยอดอวบๆ หมดแล้ววะนี่ เด้อพี่น้อง มาเอายอดตำลึงไปลวกไปนึ่งกินนำกันแซ่บเด้อพี่น้อง ยอดฮอบนี่ มีประโยชน์เด้อพี่น้องจ๋า นี่ งาม ทางป่านี่ เมื่อพี่น้องเก็บอันยอดผักตำลึงป่า โอ้ย ฝนก็ตกรินหลายมื้อแล้วพี่น้อง งามนะ ยอดฮอบ ฝนตกรินติดรินติดริน เสียงเครื่องบิน เด้อพี่น้องเก็บผักตำลึงฝรั่งนำกัน ออกหลายแล้วล่ะผักก็เลย เก็บผักเก็บเห็ดมีหยังก็เก็บ ตามฤดูกาล บรรยากาศ ป่านำเขา มันออกใหม่ๆยอดเพิ่นสีแดงๆนะ สีแดงๆ ผักแซ่บอยู่กับผู้มักผักมักอยู่กับผู้แซ่บ มีแต่เขี้ยตายเพิ่นนี่พี่น้องนี่ เขี้ยตายเพิ่นนี่ แห้งๆนี่เพิ่นตายแล้วนี่ มันจะออกไหม กำน้อยนึงป้านี่ <laughs> ไปลวกไปนึ่งกินก็แซ่บพี่น้องแล้วแต่ผู้มักเนาะผักป่า ผักธรรมชาติ เป็นอัน FC เพิ่นคอมเมนต์มาผักกวางตุ้งบ่มีบ่ว่าซั่นมีอยู่เดะพี่น้องหลายโพดเขาเจ้าปลูกไว้เป็นสวนน่ะนะ นี่ถ้าบ่แม่นอยู่สวนพี่น้อง <laughs> ข้างทาง เขาเจ้านั่น ปลูกไว้เป็นสวนของเขาเจ้านะพี่น้องก็บ่อยากไปเลาะเนาะ นี่คือกวางตุ้งนะพี่น้องนี่ ทางข้างทางรถไฟพี่น้องมีต้นเดียว เขาเจ้าปลูกหลายอยู่พี่น้องบ่กล้าเข้าไปนี่เก็บมันอยู่ใกล้สวนเขาเจ้าหลายโพดเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าไปเอาของเขาเจ้าเนาะมันออกอันข้างสวนน่ะหลายอยู่บ่ไปเก็บจ้ะ ได้มาเลาะแล้วก็ต้องเก็บสู่พี่น้อง กินแล้วเนาะ กาดหน้า มันก็สิออก แต่ว่าบ่อึดบ่อยากแล้วนี่ มาเลาะทางบ้านพ่อลุงพี่น้องจ้าบ่อึดแต่ผักกินคือกันล่ะ หลายคักเนาะ นี่ นี่ กินได้คือกันจ้ะนี่ เก็บซุแนวผักนี่มื้อนี้พี่น้องจ้าผักเล็กๆน้อยๆเก็บแต่ผักแล้วไว้กินพี่น้อง เดี๋ยวหมู่สิมากินนำอยู่ <laughs> ผักอย่างเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวหมู่สิมาม่วนซอยมื้อนี้หมู่มาจากต่างจังหวัด <laughs> ออกธรรมชาติพี่น้อง เก็บซุแนวผักผักอย่างเล็กๆน้อยๆมื้อนี้ แฮ่งงามคักนี่พอแล้วล่ะผักอันนี้ได้หลายแล้ว มันก่อนี่แฮ่งงามนี่เอาก่อนเด้อ กาดหน้า มื้อนี้หาเก็บผักกันเอาสุผักนี่พี่น้อง มื้อนี้นะ กินกับแก่งามคักนี่ เก็บทั้งได้ทั้งผักได้ทั้งเห็ดเอาซุแนวพี่น้องจ้า ตีนกับแก้ งามคักงามแน่เนาะพี่น้อง ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งผักได้ซุแนวผักมื้อนี้ได้ผักหยังก็เอา มาหาเก็บผักเนาะ ผักป่ามันออกหลายแล้วกัน บ่อึดบ่อยากแล้วเนาะ อีกจักหน่อยก็พอแล้วพี่น้อง หลาย เบิ่งคักๆ คือจั่งผักส้มผักขมบ้านเฮาเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ คือ ก็จะไปลวก เก็บซุแนวผักได้ทั้งเห็ดได้ทั้งผักพี่น้องมื้อนี้ หลายคัก พุ้น เจ้าของเพิ่นพุ้น